สวัสดีครับพี่น้อง Fc ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราจะมาพูดต่อจากเรื่องที่พูดไปแล้วโดยเฉพาะกรณีที่เราจะช่วยเหลือผู้ถูกกระทำนะครับอันมิชอบด้วยกฎหมายนะครับอย่างเช่นกรณีน้องคำหล่านะครับ น้องคำหล่าที่เป็นสาวลาวจากพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านนะครับ คือประเทศลาวนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทางกฎหมายนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่น้องทำได้ทำถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องมาตอบโต้ให้เสียรูปคดีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรวบรวมหลักฐานทางกฎหมาย ที่สามารถระบุได้ว่าบุคคลนั้นได้กล่าวหาและละเมิดเราให้เกิดความเสียหายนะครับ คราวนี้ถ้าพวกเราอยากจะช่วยน้องจริงๆนะครับ ช่วยน้องจริงๆ ไม่เอาแค่มาพูดกันเฉยๆนะครับ ก็เราอาจจะต้องช่วยกันเก็บคลิปหลักฐานข้อมูลนะครับ ที่น้องนะครับ ได้ถูกละเมิดหรือถูกกล่าวหาให้เกิดความเสียหายนะครับ ผมอยากจะฝากพวกเรานะครับ ที่เรารักในความยุติธรรมตอนนี้คือขั้นตอนทางกฎหมายแล้ว เราเก็บทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับ ใครมีเท่าไหร่ก็ก็รวบรวมนะครับ ก็อาจจะให้ทีม Fc ที่เขาสนับสนุนน้องเขาอยู่อย่างชัดเจนเนี่ย เป็นผู้รวบรวมนะครับ แล้วก็ส่งให้น้องนะครับ อันนี้จะเป็นหลักฐานได้อย่างดีนะครับ ชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักทางคดีความเนี่ยมันสามารถดำเนินทางการคดีได้ ซึ่งกรณีคำหล่าเนี่ยมันมันมันมีความผิดหลายกระทงอยู่นะครับ อันนี้ก็ก็ไม่ต้องอธิบายว่ามันมันมีกี่กระทงกี่มาตรากี่อะไรนะครับ แต่แน่ๆคือคดีอาญานี่ผิดแน่นอนนะครับ ไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องการสื่อสารข้อมูลเรื่องคอมเรื่องอะไรนะครับ ผมว่านี่ไม่เท่าไหร่แต่เรื่องใหญ่คือเรื่องเรื่องคดีอาญานะครับ อันนี้ก็ก็มีความผิดนะครับ สามารถที่จะติดคุกนะครับ ได้นะครับอันนี้ แล้วก็กรณีคนที่ละเมิดน้องที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ อันนี้เราก็ช่วยกันเก็บข้อมูลนะครับ ตอนนี้เท่าที่สืบทราบนะครับ ก็จะเป็นช่องผู้ชายนะครับ อันนี้เราได้พูดกันตลอดนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ อันนี้ทุกคนเข้าใจนะครับ แล้วก็มีช่องที่เป็นผู้หญิงนะครับ ที่ชอบเอาวิวทะเลเนี่ยขึ้นนะครับ สื่อสารอันนี้ไลฟ์ทุกวันกล่าวหาทุกวันนะครับ อันนี้ไม่รู้ไปโกรธไปแค้นน้องเขาเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งน้องคำลาเองเนี่ยก็ไม่ได้กล่าวถึงคนคนนี้ในทุกคลิป ซึ่งเป็นเหตุอันพิสูจน์ได้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับ มาดร้ายให้โทษน้องมาตลอดนะครับ โดยที่ผู้กรณีมิได้ทำอะไรให้เกิดความเสียหายแก่คนที่กล่าวเขาอยู่ทุกวัน แล้วก็เป็นการกล่าวหาพาดพิงบุคคลที่สาม ซึ่งก็พาดพิงถึงคนที่สนับสนุนน้องคำหลาอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ฝากเก็บข้อมูลไว้นะครับ ทุกอย่างคือข้อมูลนะครับ เวลาเราสู้กันทางกฎหมายเนี่ย เราจะไม่กล่าวหาใครโดยลอยๆ ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย อันนี้ชัดเจนนะ กฎหมายไม่ได้มากลั่นแกล้งหรือทำร้ายใคร แต่กฎหมายมีไว้เพื่อปกป้องคนบริสุทธิ์ จะเป็นชาติไหนแผ่นดินไหนนะครับ เมื่อเขาถูกกระทำก็ต้องได้รับการคุ้มครองเท่าเทียมกันนะครับ อันนี้กรณีคนไทยนะครับ ถ้าหากน้องคำลาเขาจะต้องการดำเนินทางกฎหมาย อันนี้ก็เห็นมีคนที่สนับสนุนน้องอยู่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นะครับ อันนี้ก็เราก็ช่วยน้องนะครับ ช่วยเก็บข้อมูล แล้วก็ช่วยเป็นพยานนะครับ พยานบุคคลสำคัญที่สุดนะครับ ว่าน้องคำลานี้ได้ถูกกล่าวหาอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็อยากจะแนะนำในเชิงกฎหมายนะ ที่เราอาจจะวันหนึ่งเราอาจจะต้องมาใช้นะครับ แต่น้องคำหลาเองเป็นผู้ถูกละเมิด น้องก็ต้องดำเนินการเองโดยตรงนะครับ ส่วนกรณีเรื่องการมีการสื่อสาร ถ้าเราคิดว่าสื่อนี้ช่องนี้ไม่สร้างความแตกแยกให้ประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ สร้างความปั่นป่วนทำลายความมั่นคง อันนี้เราสามารถที่จะร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เขารับผิดชอบได้นะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลหลักฐานนี้ประกอบนะครับ เพราะหลักของสื่อทั่วไปก็คือต้องมีจริยธรรมไม่กล่าวโทษกล่าวหาคนอื่น เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์นะครับ อันนี้ก็เท่าที่ฟังผิดอยู่แล้วครับ ถ้าใครจะดำเนินการก็ก็ร้องเรียนไป ยิ่งร้องเรียนเยอะนะครับ น้ำหนักมันจะมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็อยากจะให้คำแนะนำเบื้องต้นนะครับ กับพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณครับ